บัดนี้ทุกท่านได้สมาทานศีลซึ่งเป็นรากฐานของชีวิตที่สำคัญก่อนที่จะประกอบพิธีที่เป็นมงคลครับลำดับนี้จะได้ขออนุญาตเรียนเชิญเจ้าภาพได้เข้าถวายนะครับปัจจัยที่ได้ประวรณานะครับกับท่านเจ้าอาวาสลำดับที่หนึ่งครับเจ้าภาพประตูขออนุญาตเรียนเชิญคุณบอยสุริชัยคุณแอนอรดีครับเจ้าภาพประตูอุโบสถครับจำนวนปัจจัย หนึ่งแสนบาทครับขออนุญาต เชิญครับที่ได้ถวายกับท่านสมภารเจ้าวัดนะครับท่านพระอาจารย์มหาพิชาติ นะครับผู้เป็นเจ้าวาดวัด สว่างมงคลแห่งนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับพร้อมครอบครัวนะครับได้ ร่วมกันถวายตามความประสงค์นะครับเพื่อ ลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณธนิดาฉัตรธีรพัฒน์ครับเจ้าภาพประตูครับจำนวน หนึ่งแสนบาทครับอนุโมทนาทุกท่านครับสาธุครับ สาธุ นะครับ ถวายมีป้ายนะครับเป็น ที่จะได้ถ่ายภาพนะครับเป็น backdrop นะครับ เงินสดท่านโอนเข้าบัญชีเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ นะครับก็อนุโมทนาครับเจ้าภาพชุดที่สองครับเรียนเชิญคุณธนิดาฉัตรธีรพัฒน์ครับ เจ้าภาพที่สามเจ้าภาพประตูหนึ่งแสนบาทนะครับเอาขออนุโมทนาขอเรียนเชิญคุณประสิทธิ์ภูลสวัสดิ์ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ